สะวันทามิพันเต สัพพังอปราทังคมัทเมพันเต มายากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพัง สามินากตังปุญญังไมหังพาตพัง สาธุสาธุอนุโมทามิ อุกาสาการุญญังกตวา ติสรเนนะสหสีลามิเทถะเมพันเต อาหังพันเตสารณสีลังยาจามิ ทุติยัมปิอาหังพันเต สารณสีลังยาจามิ ตาติยัมปิอาหังพันเต สารณสีลังยาจามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยะมหังวัฏามิตังวัฏเทหิ
อามะพันเต
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อพรหมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิการโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตวาทิตวิโสกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นัจจคีตาวาทิตาวิสุกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มาลาคันทวิเลปนะธารณมันดนะวิภูสนทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มาลาคันธาวิเลปนาธารานะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ชาตรูปรัชตะปฏิคหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ชาตารูปารัชตะปฏิคาหานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ
ครับ
อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิทัสสะสิกขาปทานิสมาธิยามิ
วันทามิพันเต สัพพังอปาราทังคมัทเมพันเต มายากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิ
กราบสามหน
วันทามิพันเต สัพพังอปาราทังขมัทเมพันเต มยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตพังสามินากตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุ
เดี๋ยว รับพานด้านหลังมาเดี๋ยวคอยประเคนพระผู้สวด
หยิบพานมาไว้ด้านหน้าครับผมพานด้านหลังหยิบมาไว้ด้านหน้าครับผม
เอาหันดอกไม้ออกมาข้างนอก
หันหันชายมาลายออกครับผม
วางข้างซ้ายมือวางข้างซ้ายมือ เดี๋ยวคอยยกประเคน